นะครับข้างบนเยอะแยะเลยครับหลาย หลายผลเลยครับข้างบนนะครับ ค่อนข้างเปรี้ยวครับต้นนี้ สวีดัสสวัสดีนะครับทุกคนก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมปูตูเช่นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ในสวนยางเช่นเคยนะครับสวนยางบนเขานะครับ วันนี้นะครับผมก็เก็บยางมา สักพักครับ ก็ เห็นผลไม้นะครับชนิดหนึ่งที่อยู่ในสวนยางของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่ามันมันคือผลไม้ อะไรนะครับ นี่ร่องรอยของสัตว์ กินนะครับพวกกระรอกกิน หล่น ร่วง นี่ครับ ร่องรอยของกระรอกกินนะครับ นี่ครับผม นี่ ร่องรอยของกระรอกแทะนะครับ เจ้าผลไม้ชนิดนี้นะครับก็คือ ลูก มะหาดนะครับ ลูกหาดหรือว่าลูกหาดในภาษา คนคนใต้นะครับก็จะเรียกลูกหาดเฉยๆนะครับ ก็ ลูกหาดนะครับลูกมะหาดนะครับก็คือก็ จะเป็น เป็นไม้ในตระกูลขนุนนะครับก็ ผลนะครับ ของมันนะครับก็จะมี รสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับ ผลแก่นะครับที่ยังไม่สุกก็จะเป็นผลสีเขียวนะครับ ส่วนเวลาสุกเนี่ยผลจะออกเหลืองๆส้มๆนะครับ เนื้อข้างในของมันนะครับ ก็จะเป็น สีออกชมพูแดงนะครับ รสชาติจะออกเปรี้ยวอมหวานนะครับ ลูกนี้นะครับก็เป็นร่องรอยของสัตว์พวกกระรอกครับ ทำให้ร่วงลงมาครับ เดี๋ยว ลองหาดูครับ อันนี้ก็ อีกผลนะครับร่วงลงมาแต่ยังไม่มี ไม่มีร่องรอยของสัตว์กินนะครับ กลิ่นจะหอมครับ กลิ่นค่อนข้างหอม โอ้ยลูกนี้เน่าแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บมาใหม่นะครับ ตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ต้นของมันนะครับ นะครับข้างบนเยอะแยะเลยครับหลาย หลายผลเลยครับข้างบนนะครับ ครับผลของมัน ผลเขียวเยอะแยะนะครับยังไม่สุกก็ที่สุกก็มีบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาไม้ลงลองมาเกี่ยวดูครับเอาลงมา ชิมดูนะครับ ต้นนี้จะหวานไหมเห็นกระรอกอะไรกินเยอะแยะนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหาไม้มาก่อน โอเคครับทุกคนลูกที่ อ่าสอยลงมาได้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตว่านะครับมันจะมียางด้วยนะครับอันนี้คือลูกที่ ยังไม่สุกดีนะครับ อันนี้ก็ อ่าพอกินได้นะครับเหลืองๆกินได้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่า อ่าลักษณะเนื้อข้างในนะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองแกะให้ดูนะครับ ลูกที่ไม่ร่วงตก บนพื้นนะครับจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผม ลักษณะเนื้อของมันนะครับ จะเป็นสีแดงสวยมากนะครับ อันนี้คือลูก ที่ ยังไม่สุกเต็มที่นะครับจะมีสังเกตว่าจะมียางอยู่ เป็นยาง แต่ว่าก็พอกินได้ครับลูกแบบนี้ เดี๋ยวผมลองชิมให้ดูนะครับ เปรี้ยวครับ ค่อนข้างเปรี้ยวครับต้นนี้ เจ็บปากครับ ผิวด้านนอกของมันนะครับจะเป็นแบบเอ่อ เป็น คล้ายๆกำมะหยี่ครับผิวของมันผิวของผลมันครับ เปรี้ยวครับตัวนี้ แต่ก็อร่อยครับ โอ้ยเสียดายครับเจ็บปาก ปากเป็นแผล ก็ เป็นผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นกันนะครับ แต่ก็เป็นผลไม้ที่ ยังถือว่ายังยังไม่ หาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีให้เห็นให้เห็นอยู่อีก เยอะพอสมควรครับ ยุงเยอะมากครับ อ่าลูกที่ มันร่วงนะครับ ก็ค่อนข้างจะ หวานกว่านี้นะครับ นี่ลักษณะ ของใบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มียางด้วยครับ ลักษณะของผลนะครับ ก็จะเป็น ลูกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบบนี้นะครับ ก็ ไม่ไม่กลมนะครับ เป็นลูกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมียางด้วยนะครับ ยาง นี่คือลูกนี้ยังไม่สุกนะครับ ก็ อันนี้ ร่วงลงมาตะกี้ครับ โอ้โห เสียดายมาก นี้นะครับ พอสุก มันจะ ค่อนข้างจะเละนะครับ เนื้อมัน เนี่ยครับ ตกร่วงลงมาตะกี้นะครับ นี่ ลูกนี้ก็เละนะครับ ร่วงตะกี้ อ่าเสียดาย พวกกระรอกพวกอ่า ที่เห็นนะครับจะชอบกินมากชอบมา หากินนะครับ อย่างที่ตรงใต้ต้นนะครับ ที่โคนครับจะจะมีร่องรอยการกินของพวกกระรอกนะครับ เยอะ โอ้แสบปากครับปากเป็นแผล อันที่จริงมันก็อร่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ เป็นบางต้นนะครับ บางต้นก็จะหวานนะครับ บางต้นก็จะเปรี้ยวส่วน ต้นนี้นะครับ ก็ส่วนต้นนี้นะครับก็จะ รสชาติค่อนข้างเปรี้ยวนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่พาทุกคนครับมา กินผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือลูกมะหาดนะครับ หรือในภาษาบ้านผมนะครับ ภาษาใต้คนใต้ครับ ก็ก็จะเรียก ต้นหาดนะครับ ลูก ลูกหาดนะครับ ก็จะขึ้นได้ทุกภาคนะครับ ลูกหาดขึ้นได้ทุกภาคของประเทศไทย โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ ผมก็ค่อยพาไปหาผลไม้ ชนิดอื่นชิมกันต่อนะครับ นี่ก็ มีเพียงแค่นี้ครับผม ใครที่ชื่นชอบก็ก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ